สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาอะไรทำเล่นสนุกสนุกกันนะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อนั่นเอง ทำครั้งแรกเรามาดูกันเลยค่ะว่า ก่อนที่จะออกมาหน้าตาแบบนี้ เรามันจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็มีหัวไชโป๊สับ น้ำตาลทรายแดง ถั่วลิสงคั่วบดละเอียดหรือหยาบก็ได้นะคะ หมูสับ หอมแดงสับ รากผักชี กระเทียม พริกไทยขาวค่ะ วันนี้เราใช้พริกไทยขาวป่นนะคะ รากผักชีไม่มีใช้ต้นผักชีแล้วก็กระเทียมค่ะ โขลกเข้าด้วยกัน ซีอิ๊วขาว เกลือค่ะ เราโขลกพริกไทย รากผักชี กระเทียมเข้าด้วยกันแล้วนะคะ นำมาผัดค่ะ ต่างประเทศหารากผักชี ยากมากค่ะ ใช้ต้นแทนนะคะ ประมาณสักสิบ สิบห้าต้นค่ะ ต่อมาค่ะ หอมแดงสับค่ะ หมูสับค่ะ เสร็จแล้วหมูสุกแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ น้ำตาลเสร็จแล้วหัวไชโป๊นะคะ หัวไชโป๊เนี่ย อาจจะต้องล้างก่อนนะคะ แล้วนำมาสับค่ะ เผื่ออาจจะเค็มมากหรือหวานเกินไปค่ะ พอหลังจากผัดหัวไชโป๊เสร็จเรียบร้อยนะคะ อยากให้ชิมก่อนค่ะ ก่อนที่จะเติมเกลือกับซีอิ๊วขาวที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ชิมดูก่อน ถ้าพอดีแล้ว ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าพอดีแล้วก็ไม่ต้องเติมลงไปค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ใส่ถั่วลิสงค่ะ แล้วคั่วต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำที่อยู่ในกระทะแห้งลงค่ะ ถ้าผัดไปเรื่อยๆจนมองว่า เอ่อ ส่วนผสมเหมือนจะจับตัวกันแล้วค่ะ ก็พักเอาไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นคำกลมๆแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ส่วนผสมของแป้งนะคะ มีแป้งเท้ายายม่อม แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า น้ำเปล่า ส่วนผสมนี้นะคะ เราทำทานเองที่บ้าน ถ้าหนึ่งส่วนเนี่ยจะเยอะมาก เราก็ใช้ครึ่งส่วนค่ะ แล้วแบ่งเป็นครึ่งส่วน ทำสองสามสีก็ได้ แล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ เพราะว่าถ้าหนึ่งส่วนต่อหนึ่งสีจะเยอะมากเกินไปค่ะ นี้เราจะมีดอกอัญชันนะคะ น้ำอัญชัน ถ้าสีขาวก็ใช้น้ำเปล่าไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ได้สีขาวแล้วก็สีม่วงนะคะ อย่าลืมกระเทียมเจียวค่ะ วิธีมัดหม้อนะคะ ใช้ผ้าที่สำหรับตัดเสื้อนะคะ ไม่ใช่ผ้าขาวบางค่ะ เพราะว่าจะหนาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ให้เหลือที่ไว้สำหรับ เอ่อ ไอน้ำออกมานะคะ ไม่งั้นระเบิดค่ะ อ่า ต่อมาค่ะ เราจะมาเริ่มทำสีขาวกันเลยค่ะ ก่อนที่จะทำนะคะ ใช้ช้อนวนในถ้วยก่อนนะคะ คนให้แป้งขึ้นมาก่อน แล้วก็ตักขึ้นมาวนหนึ่งช้อน ปิดเอาไว้สักพักนะคะ ไม่นานค่ะ แล้วก็ ช่องที่เป็นไอน้ำค่ะ ให้หันออกจากตัวเรานะคะ เพราะว่าเวลาไอน้ำออกมา มันจะอันตรายได้ค่ะ แล้วก็นำไส้นะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้แล้ว เอามาลองห่อดูค่ะ ก็ต้องลองดูนะคะ หัดดูแรกๆก็จะจะงงๆหน่อยว่าจะห่อยังไง แต่พอทำไปก็จะรู้เทคนิคเองอะค่ะ รู้ได้ด้วยตัวเอง ต่อมาสีม่วงนะคะ สีม่วงอัญชันค่ะ ก็วนไม่นานค่ะ วนสัก สองสามรอบแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทา กระเทียมเจียวนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวลงไป ทุกครั้งด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งจะติดกันค่ะ ต่อมาสีม่วงอ่อนนะคะ ก็จะเป็นอัญชันเหมือนเดิม แต่บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ สักหยดสองหยดก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็มาจัดจานกันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ข้าวเกรียบปากหม้อทำเองที่บ้านก็ได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ สนุกด้วย อร่อยด้วยค่ะ ไปแบ่งเพื่อนได้ค่ะ Enjoy นะคะ บายค่ะ